สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ พระสิกขาใส่บุญออกมาใส่บาตร เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันกับแม่นงนะคะ นู่นหลวงพ่อท่านเดินมาแล้วนะคะ จะมีหมาสองตัวมากับหลวงพ่อนะคะ ชื่อพี่บอมกับพี่โปย วันนี้แม่นงใส่ข้าวเปล่านะคะ
อุ้ย
ได้ได้
เออเบรกไม่เปิดไฟ
ได้ไปที่ แลบเลย ไปนี้ พี่เทเขาไม่รู้กินไม่เป็น
ไง
ไอเอ็นเด้งอะเสริมเอ็น
โอ้ใช่ใช่ใช่
ภรรยาซื้อให้ทุกวัน
นั่นเนี่ย
เขาไม่รู้อะไร
ไม่รู้
จะมัวมัวจะไปดอง
มัวแต่นั่น ดองมันน่าจะได้กินนะ
สามเดือนหนึ่งได้กิน
<laughs>
เออ
อภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขัง พะลัง
ขอให้เพื่อนๆได้บุญนี้กับแม่นงนะคะ ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะ พระที่เดินหลังสุดนั่นคือพระบวชใหม่นะคะ บวชได้สองวันแล้วนะคะ โอ้โห พี่เกาป้าน แม่รับพรแล้วลูก ถึงมาลูก ลูกชาย ข้าวปั้นครับ เดี๋ยวลูกไปเข้าบ้านกันลูก แม่รับพรเสร็จแล้ว ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ ข้างบนคือข้าวจี่ ข้างล่างคือป้าจาง แค่คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ